สวัสดีลูกทัวร์ทุกท่าน วันนี้ไกด์วิมจะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปยังจังหวัดกรุงเทพมหานคร อันเป็นที่ตั้งของวัดราชนัดดารามวรวิหาร ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับจังหวัดกรุงเทพมหานครกันก่อนนะครับ กรุงเทพมหานครมีประชากรมากที่สุดของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการปกครอง การศึกษา การคมนาคมขนส่ง การเงินการธนาคาร การพาณิชย์ การสื่อสาร และความเจริญของประเทศ ตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน และแบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่งคือ ฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี คำขวัญของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย ตราของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พระหัตถ์ทรงสายฟ้า ตรานี้กรมศิลปากรเป็นคนออกแบบ โดยอาศัยภาพเขียนฝีมือพระหัตถ์ของสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นต้นแบบ ภูมิศาสตร์นะครับ มีอาณาเขตทางบกติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนอาณาเขตทางทะเลอ่าวไทยตอนในนะครับ ติดต่อกับจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดชลบุรี ต่อไปนะครับ เราไปทำความรู้จักกับประวัติของวัดราชนัดดารามวรวิหารกันต่อ วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ เป็นอารามชั้นตรีชนิดวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2389 เพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี วัดนี้จัดว่าสวยงามโดยช่างชำนาญในรัชกาลที่ 3 โดยทรงโปรดให้เจ้าพระยายมราชเป็นผู้ออกแบบแผนผังการสร้างวัด กำกับการสร้างอุโบสถ พระวิหาร และศาลาการเปรียญ เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโลหะปราสาท พระยามหาโยธาเป็นผู้สร้างกุฏิสงฆ์ โลหะปราสาทที่สร้างในรัชกาลที่ 3 นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จดี มีแต่โครงเหล็กและศิลาแลงเพียงเท่านั้น จากห้องกลางมีบันไดเวียนไปจนถึงชั้นบน เข้าใจว่ามีการปฏิสังขรณ์ขึ้นในรัชกาลที่ 4 โดยประสงค์จะทำให้ขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดของปราสาท ส่วนชั้นล่างคงปล่อยไว้ค้างตามเดิมในรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้สร้างต่อจนเสร็จ แต่ก็เกือบจะทำลายแบบแผนที่แท้จริงของโลหะปราสาทในรัชกาลที่ 3 ไปหมด ต่อมาได้มีการซ่อมแซมวัดราชนัดดาอีกครั้ง ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี โดยพยายามรักษาแบบเดิมของโลหะปราสาทในรัชกาลที่ 3 ให้มากที่สุด หลังจากที่เรารู้ประวัติคร่าวๆของวัดราชนัดดารามแล้วนะครับ ไกด์วิมจะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปชมแหล่งท่องเที่ยวแต่ละจุดภายในวัดนะครับ จุดแรกนะครับ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เนื่องจากพระองค์ทรงสถาปนาวัดราชนัดดารามวรวิหาร และโลหะปราสาทลักษณะของบรมราชานุสาวรีย์เป็นพระบรมรูปขนาด1เท่าครึ่งของพระองค์จริง ประทับพระที่นั่งมีแท่นหินอ่อนรองรับ2ชั้น ด้านหลังพระบรมรูปเป็นฉากพระวิมานอันเป็นบรมราชสัญลักษณ์และพระราชสัญจากรประจำพระองค์ พื้นฉากด้านหน้าเป็นหินอ่อนเรียบ ฉากด้านหลังเป็นหินอ่อนจารึกพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ลวดลายรูปพระวิมานเป็นกระเบื้องเคลือบ พื้นที่ลานเป็นที่รองรับ แท่นฐานรวมทั้งกระถางต้นไม้ตามมุมเป็นหินแกรนิต ประติมากรผู้ปั้นรูปหล่อพระบรมรูปคือ นายสุพรศิลสงเคราะห์ จุดที่2นะครับ กำแพงแก้วศาลาลาย กำแพงวัดราชนัดดาราม เป็นกำแพงชั้นนอก และกำแพงแก้วชั้นใน กำแพงด้านนอกมีลักษณะแบบกำแพงเมือง ด้านหน้าวัดสร้างศาลาใหญ่ มีบันไดทางขึ้นสู่ศาลาซ้ายและขวา ด้านในวัดขนาดเข้าประตูวัดมีข้างละหนึ่งหลัง ก่ออิฐถือปูนเป็นรูปทรงไทย ลักษณะของสถาปัตยกรรมแสดงให้เห็นประการที่มั่นคงแข็งแรง ตั้งประจันหน้ากำแพงเมืองและป้อม มหากาพย์ที่อยู่ถัดไป เสาศาลาบนกำแพงแต่ละต้นมีขนาดใหญ่ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมรองรับหลังคา รองรับสถาปัตยกรรมภายในวัดที่มีขนาดใหญ่โอฬารทั้งสิ้น จุดที่3นะครับ ศาลาการประเรียน อยู่ทางเหนือของอุโบสถเป็นอาคารสูงใหญ่ หลังคามุงกระเบื้อง3ชั้น มีช่อฟ้าใบละกา หน้า บันกุด้วยไม้ สลักเป็นลวดลายของดอกพุดตาล ใบเทศลงรักปิดทองประดับ กระจกซุ้มประตูหน้าต่างเขียนลายปูนปั้นปิดทอง ภาพเขียนที่เพดานและผนังเป็นลายดอกไม้ร่วง เป็นลักษณะลายที่นิยมเขียนในรัชกาล พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในศาลาการประเรียนมีพระพุทธรูปหล่อปางลำพึง และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขนาดเท่าพระองค์จริง ลงรักปิดทองประทับยืน ลักษณะเดียวกับพระบรมรูปที่ หล่อที่ปราสาทพระเทพบิดาภายในพระบรมราชวังถัดมานะครับ พระอุโบสถเป็นพุทธศาสนาที่มีความงดงามและสะท้อนพระราชนิยมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสร้างพระอุโบสถหรือพระวิหารที่มีขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยแท่นซุ้มสีมา8ซุ้ม หน้าบันประดับด้วยกระจกสีน้ำเงินเข้ม มีช่อฟ้า ลำยองนาคสะดุ้งใบละกาและหางหงส์ตามแบบสถาปัตยกรรมไทย บานประตูหน้า บานประตูหน้าต่างด้านในและส่วนลึกของช่องประตูเป็นภาพเขียนสีลายทวารบาล ส่วนลึกของบานหน้าต่างเป็นภาพรามเกียรติ์และอดีตชาติของพระพุทธเจ้า บานหน้าต่างด้านในเป็นรูปเทพต่างๆ ภายในประดิษฐานพระพุทธเศรษฐมมุนิ พระพุทธรูปปางมารวิชัย เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ให้ขุดแร่ที่อำเภอจันทึก จังหวัดนครราชสีมา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าหล่อพระพุทธปฏิมากร และนำมาประดิษฐานยังวัดราชนัดดารามวรวิหาร ภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถด้านหลังพระประธาน เป็นภาพพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เพื่อทรงแสดงธรรมเทศนา โปรดพุทธมารดา จุดที่ 5 นะครับ เป็นพระวิหารอาคารทรงโลงสูงใหญ่ หน้าบันด้านหน้าและด้านหลังมีลวดลายเหมือนกันคือ ดอกพุดตามประดับด้วยกระจกสีปิดทอง เช่นเดียวกับช่อฟ้าใบละกา หางหงส์ ซุ้มประตูด้านหน้าต่าง เป็นลายปูนปั้นดอกพุดตาม ปิดทองที่ดอกลาย บานประตูหน้าต่างมีภาพเขียนสีฐานสองชั้น ภายในมีภาพเขียนที่เพดานและผนัง เพดานมีลวดลายดาวและผีเสื้อ ฝาผนังมีลายเขียนสีดอกไม้ร่วง ฝาผนังด้านหลังพระพุทธรูปเป็นภาพนูนต่ำ ลายช้างสามเศียรแบกวิมาน ภายในวิมานมีพระพุทธรูป3องค์ ปางประทานพร1องค์ และปางสมาธิ2องค์ ปิดทองที่ลวดลาย ลายวิมานนี้เป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นวัดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น ลวดลายเขียนสีของฝาผนังด้านนี้ เป็นลายเครือเถาดอกพุดตาล บริเวณคอสองเป็นลายพวงมาลัย เสาเหลี่ยมลบ มุมไม่มีลวดลายที่ลายเสา มีระเบียงรอบพระวิหาร กำแพงรอบวิหารประดับด้วยกระเบื้องปรุ เช่น ลายประจำยาม ลายภายในวงกลม เป็นต้น มานะครับ มณฑปพระพุทธบาทและเขาพระฉาย มณฑปพระพุทธบาทเป็นสถานที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งแต่เดิมอยู่ที่พระวิหาร แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างขึ้นเมื่อใด จุดที่ 7 นะครับ หอระฆังตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส2ชั้น ก่ออิฐถือปูน ฐานด้านล่างก่อเป็นห้องเจาะช่อง หน้าต่างโค้ง ชั้น2มีระเบียง ทางเดินก่อเป็นผนังกั้นโดยรอบ กุด้วยกระเบื้องเคลือบอย่างจีน เครื่องบนใช้วิธีก่อเหลื่อมเป็นรูปทรงลักษณะศิลปกรรมสมัยรัชกาลที่ 3 ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะตะวันตกและศิลปะจีน ตรงข้ามหอระฆังไปทางทิศใต้นะครับ จะเป็นหอไตร เป็นอาคารทรงไทย2ชั้น ชั้นล่างยกสูงจากพื้น แล้วก็ปิดล้อมเป็นห้องและทำเป็นช่องเปิดประตูหน้าต่าง เพื่อใช้ห้องชั้นล่างเป็นที่เก็บของหรือแปลงเป็นกุฏิสำหรับพระสงฆ์หรือสามเณรที่เฝ้าหอไตรพักอาศัย หน้าบันปั้นลายปิดทองประดับด้วยกระจก และจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ก็คือโลหะปราสาทที่เรียกว่าโลหะปราสาทนะครับ เพราะว่าประกอบด้วยปราสาทและโลหะ หมายถึงโลหะที่ประดับหรือหุ้มด้วยทองแดงทองคำและยังเป็นโลหะปราสาทองค์แรกและองค์เดียวของไทย เป็นองค์ที่ 3 ของโลก สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โลหะปราสาทมีลักษณะศิลปะสถาปัตยกรรมไทยเป็นปราสาท3ชั้น มียอด 37 ยอด หมายถึงโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ กลางปราสาทเป็นช่วงกลางจากฐานตลอดยอด มีซุงใหญ่สูงถึงปราสาทเป็นแกนกลาง เจาะลำต้นออกเป็นบันไดเวียนขึ้น 67 ชั้น กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโลหะปราสาทเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 การออกแบบปรับปรุงพื้นฐาน ภายในโลหะปราสาททั้ง 7 ชั้น เปรียบเสมือนบันได 7 ชั้นหนทางสู่พระนิพพาน เริ่มตั้งแต่การศึกษาพระปริยธรรม ปฏิบัติ และปฏิเวธ ไกด์วิมจะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปดูแต่ละชั้นกันนะครับ ชั้นที่ 1 นิทรรศการตำนานโลหะ เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการความรู้ เกี่ยวกับตำนานและประวัติความเป็นมาของโลหะปราสาท โดยจัดทำเป็นป้ายบอกตำแหน่งพื้นที่จัดแสดงณบริเวณทางเข้าโลหะปราสาท มีชั้นวางรองเท้าและที่เก็บร่มไว้ คอยให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อเข้าสู่ภายในโลหะปราสาทจะพบเสากั้นบอกทาง2ชุดนำเข้าสู่บริเวณพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ ซึ่งตั้งอยู่ภายในพื้นที่ 8 คูหา โดยจัดแสดงประวัติความเป็นมาของโลหะปราสาท นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านการนำเสนอด้วยวิดีทัศน์ ระบบสัมผัส และระบบแอนิเมชัน เมื่อเดินขึ้นบันไดเวียนมาชั้นที่ 2 ระเบียงปริยัติธรรม ในบริเวณที่ชั้นที่ 2 นี้นะครับ ได้รับการตกแต่งให้เป็นสถานที่สำหรับประชาชนผู้สนใจศึกษาธรรมะพุทธศาสนา โดยมีหนังสือธรรมะไว้ให้บริการถึง 12 ตู้ ภายในระเบียงปริยัติธรรมยังจัดแสดงป้ายสุภาษิตธรรม พุทธภาษิต และป้ายโพธิปักขิยธรรมจำนวน 37 ป้าย ในบริเวณชั้นที่ 3 นี้ได้รับการออกแบบให้เป็นคูหาสำหรับพระภิกษุ สามเณร และบุคคลทั่วไป เดินจงกรม นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการอธิบายความหมาย และวิธีปฏิบัติในการเดินจงกรมที่ถูกต้อง ถัดมานะครับ ชั้นที่ 4 เมื่อขึ้นสู่ชั้นที่ 4 จะพบกับป้ายสถานที่สมาธิ โดยชั้นนี้ได้รับการตกแต่งให้เป็นสถานที่อันเงียบสงบสำหรับปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ และการจัดแสดงนิทรรศการ อธิบายความรู้เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติพร้อม เก้าอี้สมาธิจำนวน 20 ชุด ไว้คอยให้บริการ ต่อมาในชั้นที่ 5 นะครับ ไกด์วิมจะพาลูกทัวร์ทุกท่านมาชมยอดปราสาทที่เห็นได้ชัดที่สุด ภายในจะพบกับป้ายอธิบายความหมายของคำว่า พระอริยบุคคลและพระโสดาบัน หลังจากชมยอดปราสาทกันแล้วนะครับ เราก็จะมาชมทัศนียภาพ 360 องศา ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะรัตนโกสินทร์ มีกระเบื้องพิมพ์ลาย แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงโดยรอบ เช่น วัดภูเขาทอง วัดอรุณราชวราราม วัดสุทัศน์เทพวราราม พระบรมมหาราชวัง นอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการผลของปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา2ป้าย คือ ป้ายนิโรธและป้ายนิพพาน และในชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นที่ 7 สักการะพระบรมสารีริกธาตุ เป็นพระประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีป้ายคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษไว้ให้บริการแก่พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธา และวันนี้นะครับ ไกด์วิมขอจบทริปทัวร์วัดราชนัดดารามวรวิหารไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ไกด์วิมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหวังอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการเราอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ